สวัสดีค่ะลี่ค่ะ วันนี้ลี่จะมาอธิบายแพทเทิร์นโครเชต์หมอนอิงนะคะ โดยที่แพทเทิร์นเนี่ยจะมาจากหนังสือเล่มนี้นะ ใครที่มีหนังสือแล้วก็สามารถเริ่มถักตามได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่มีหนังสือก็ยังไงลองแวะไปดูลิงก์ด้านล่างที่ลี่แปะเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอก่อนนะคะ มันอาจจะมีบางช่วงที่หนังสือหมดสต็อกไปบ้าง แต่ก็จะพยายามหามาเติมให้นะคะ งานชิ้นนี้เนี่ยเราจะแบ่งเป็น2ช่วงนะคะ ก็คืองานชิ้นหลังกับงานชิ้นหน้าของหมอนอิงนะคะ งานชิ้นหลังเนี่ยเราก็จะเริ่มที่หน้า 55 นะคะ แต่ว่าตัวสำหรับงานชิ้นหลังเนี่ยมันแพทเทิร์นมันไม่มีอะไรซับซ้อนนะ ก็จะไม่ได้ถักให้ดูทีละขั้นนะคะ แต่จะมาอธิบายตรงตัวแพทเทิร์นในหนังสือตรงนี้ให้ฟังนะคะ สำหรับตัวอย่างงานชิ้นนี้ที่ลี่ใช้นะคะลี่จะใช้ไหม cotton soft ของไทยเนี่ยแหละค่ะ เป็นไหมขนาด4 ply ก็สีที่ใช้เนี่ยก็จะค่อนข้างใกล้เคียงนะคะ กับตัวต้นฉบับที่อยู่ตรงหน้าปกนะคะ ที่เป็นตัวแดงเขียวนะ แต่ก็อาจจะไม่เหมือนทั้งหมดซะทีเดียวนะคะ แต่ว่าก็จะใกล้เคียงนะ ก็ลองดูนะคะ ลองเทียบสีดูแล้วก็แคปภาพไปก็ได้นะคะ ถ้าใครที่ต้องการใช้สีเดียวกัน แล้วก็ใช้เข็ม 3 มิลลิเมตรหรือ 5/0 นะคะ ตามที่เขาบอกเลยสำหรับงานที่ถักออกมาเสร็จทั้งชิ้นเนี่ยของลี่เนี่ยจะวัดได้ที่ประมาณ 45 เซนติเมตรค่ะ หรือเพื่อนๆพี่ๆที่ใช้ไหมเส้นขนาดที่หนากว่าหรือบางกว่าหรือเข็มเบอร์อื่นๆเนี่ยก็จะได้ไซส์ที่ไม่เท่ากันก็แล้วแต่ความต้องการแล้วก็ความถนัดนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มถักนะคะ เราจะมาทำความเข้าใจตารางตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าเขาหมายถึงอะไรกันนะคะ ช่องตรงนี้นะคะเป็นแถวที่ 1 แถวที่ 13 แถวที่ 25 แบบนี้นะคะ ส่วน 2 ตารางนี้เนี่ยมันเป็นตารางเทียบสีของตัวอย่างที่เขาใช้ เหมือนตรงหน้าปกตรงนี้ค่ะ ด้านอันแรกนี้นะคะ ก็จะเป็นสีที่เขาใช้สำหรับอันบนตรงนี้ก็คือเขียวแดงอันที่ลี่ถักนะ แล้วก็ส่วนอันล่างเนี้ยมันจะเป็นตัวเทียบสีของตัวที่เป็นสีเหลืองแดงอันข้างล่างตรงนี้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆต้องการจะใช้ไหมสีอะไรบ้างหรือสลับสีได้ตามชอบใจสำหรับตรงนี้ก็แนะนำให้เราเขียน จดบันทึกเอาไว้เลยนะคะ ว่าเราใช้ไหมสีอะไรบ้างในการแทนค่าสีเหล่านี้นะคะ เพราะว่าในส่วนของงานชิ้นหน้าถัดๆไปเนี่ยตำแหน่งตรงนี้มันจะมีการสลับที่กันทั้งหมดเลย ก็แนะนำให้จดเอาไว้นะคะ แล้วเวลาเทียบสีก็ให้เราเทียบสีจากตัวเลขเอาก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ลองดูบรรทัดแรกสุดตรงนี้ก่อนนะคะ เขาก็จะบอกว่าแถวที่เป็นแถวคู่ทั้งหมดเนี่ยก็จะใช้ไหมสีเดียวกันทั้งหมดนะคะ ตรงนี้จะเป็นไหมสีขาวที่ลี่ใช้ที่มันออกมาลักษณะจุดๆนะคะ ก็คือแถวที่ 2 4 6 8 10 อย่างเงี้ยนะคะ ไล่ขึ้นไปก็แถวคู่จะใช้สีเดียวกันทั้งหมดนะคะ หลังจากนั้นไล่ลงมาก็คือเนี่ยค่ะ แถวที่ 1 13 25 ใช้สีเดียวกันอะไรทำนองนี้นะคะ ไล่ไป ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะที่เขาขึ้นมาเป็นอักษรตัวสีแดงตรงนี้นะคะก็เขาบอกว่าบรรทัดที่19หรือแถวที่19เนี่ยให้เราระวังเพราะว่ามันไม่ได้เท่ากันหมดแถวที่19จะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราลองกลับมาดูแถวที่17ก่อนนะคะ17เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของพอ1คอ3ครั้งแล้วก็โซ่แล้วก็พอ1คอ3ครั้งแล้วก็โซ่เหมือนกันทั้งหมดทั้งแถวอย่างนี้ถูกไหมคะเสร็จแล้วแถวที่19เนี่ยมันไม่เหมือนค่ะก็คือตรงนี้จะเป็น พอ1คอ4หลักแล้วก็1โซ่แล้วก็พอ1คอ3หลักแล้วก็1โซ่พอ1คอ4หลักแล้วก็1โซ่ก็คือสลับกัน4 3 4 3อย่างนี้นะคะอีกบรรทัดหนึ่งหรืออีกแถวหนึ่งก็คือแถวที่29ค่ะ แถวที่29เนี่ยจะไม่เหมือนกับข้างล่างเลยนะคะก็คือเขาจะสลับเป็น3หลักแล้วก็2หลักแล้วก็3หลักอีก5ครั้งค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็สลับมาที่2หลักโดยที่ระหว่างหลักตรงนี้เนี่ยจะไม่มีโซ่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเขาจึงเขียนให้ระวังว่า2แถวนี้คือ19และ29นี่เราให้เราระวังในการถักนะคะ สำหรับงานที่ถักเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรมากค่ะแถวที่1ที่เราเริ่มก็จะเริ่มจากตรงนี้นะคะไล่วนไปนะคะอันนี้คือคลิปนี้มันจะเป็นคลิปที่เหมาะสำหรับคนที่อ่านแพทเทิร์นเข้าใจอยู่แล้วฉะนั้นจะไม่ได้บอกว่ามาทำให้ดูทุกขั้นตอนนะคะก็ตรงนี้นะคะก็เราก็ทำไล่ไปแล้วก็ให้ระวังหลักที่ ได้พูดเอาไว้เมื่อสักครู่นะคะ